สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ ฮอดการฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็มื้อนี้ฮอดไวแหน่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ บริเวณที่พักแรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ มาจอดหว่างหั้นนี่ก็นอนเซามีแฮงจักหน่อยนะครับ ได้หลายตื่นอยู่นะครับ ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ พร้อมกับพาพี่น้องย่างทักทายผู้นั้นผู้นี้นะครับพี่น้อง อ่ะ เมื่อพ้อผู้ใดแน่บาดนี้ ส่วนทางด้านนี้อาจารย์เสียครับ อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผม
สวัสดีอาจารย์เอกไปล่ะ
ฮะ
สวัสดีอาจารย์เอกไปนี่
บ่หวัดดีมันดอก
อาจารย์กล้าเว้าของท่านมันบ่น่าเกลียด
ที่ประกับ
ไผ
บ่น่าเกลียดบ่คือบ่มันดี
บ่ บ่
โอ้ เรื่องธรรมดาบ่ครับ
ให้มันนอนซักตายอยู่หั่นน่ะครับผม
ผมยังเป็นภาพบ่ดีนะครับ สำหรับ
สำหรับเอกผู้เดียวครับ แต่ว่าผู้อื่นนี่เว้าต้องสุภาพ แต่สำหรับเอกนี่
มันบ่ให้เข้าใจ บ่ให้สัมผัสนะครับ
มันต้องมีหินก็โยนหิน มีไม้ก็โยนไม้ใส่โลดนะครับ
อันนั้นอยู่
ได้ครับ ได้ใส่ โอ้ ทีแรกบ่เห็นเด้
โอ้ย โอ้ ปาด เอ๊ะ
นั่น เห็นบ่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ
เพิ่นทักทายกันแบบนี้บ่
เบิ่งมันด่าผมติล่ะ เห็นบ่
ยังมาก็บ่ค่อยสัมผัสเนาะ
โอ้ น้ำตัวนี่
น้ำเย็นๆ จักบาทเด้อ
มันเย็นๆ จักบาทก่อน
โอ้ ตาย ตาย น้องกินน้ำ โอ้
หนึ่ง สอง
โอ้ พี่วิชาลงน้ำ
โอ้ หยอกมันกะซ้ำหยอกอัน เขาเอิ้นอิหยังอะ
หยอกเทวดา
บ่ เขาเอิ้นอิหยังก็
เอามา
หยอกอิหยังก็อาจารย์
เอานะ
หยอกเอา ว่าดีเลย เดี๋ยวว่าผมเป็นมวยมา
งัวบ้านมันตีฮ้องแนวนั้น มีแต่หมาส่วนตัวฮ้องแนวนั้น
ไม่สิ
พูดแต่กันละบาด เต็มหนึ่งบาท อาบน้ำแล้วไปอาจารย์
ยังครับ
เออ พอดี พอดี ว่าเป็นหยัง ว่าแม่นอาบแล้ว
เท่าไหร่ครับ
อาจารย์บุญจะพูด
ใครอยู่บ่เต็มหนา
ไปเล่นมุกยังไง คำคักคำเนี่ย
บ่ได้เล่นมุก ก็เล่นธรรมดากับมึงเนี่ย
เราบ่ได้เฮ็ดมุกเด้
เราบ่เคยเห็น เราบ่เคยเห็น เราบ่เคยสัมผัสเขมกับเอก โอ้ ฟงออกจากปากเบิดเลยพี่น้อง
โอ้ย
เต็มๆ เลย
โอ้ เต็มหน้าผมเลยวะ
โอ้
ไปล้างหน้าอีกหน่อยก่อน
โอ้
เสียน
คือมาทั่วเด้ออาจารย์
ครับ จังว่ามันออกแบบธรรมชาติเนี่ย บ่ได้กลั่นกรองนะครับ
ก็เจ็บท้อง ออกแบบธรรมชาติบ่ได้กันของ
ปูนหมุน
โอ้ย คือข่อยเมื่อย
โอ้ บ่ลงนะ สิจะไปเบิ่งคลิปนี้ เอาถ่ายบ่ลงนะสิ
โอ้ย เจ็บท้อง โอ้ย อาจารย์เล่นมุกให้หรืออีหลีบางหันนี่
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ
ผมไปช่วยหนาวมาแล้ว
หันบ่ทันนะ กำลังเงยหน้าขึ้นพอดีเข้าปากพอดี โอ้ย โอ้ ข้อยเจ็บท้อง
เอาเปียกมาใส่วะ ฮะ เปียกมาใส่ เปียกอะ
เอามาแต่เพื่อนพี่น้องนี่
มาแล้ว ไปบ่ตก เปียกไปอีก
ได้ข้าวปุ้นนั่น แม่นุ่ยเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินเด้ออาจารย์มื้อนี้
แซ่บๆ ครับ อาจารย์เดี๋ยวมา
บ่เชื่อดอก คันแซ่บจะบ่พูดถิ่มดอก
อ้าว ไปเลย ธรรมดาดีกว่า เจ้าประสบการณ์อะไรได้ว่า
ธรรมดาที่ไหน
เนาะ โอ้ โมธรรมดาเลยว่ะ โอ้โห
บ่หันมาแซวอีกเนาะ
ไม่หันใส่เลยครับ
เต็มตัวเลย
เอาหมวกกับกระเป๋ากันอย่างแสบตา
โอ้ย หันผิดทาง โอ้ย ข่อยเมื่อย ไปแม่อีก ลูกแม่
เอามาปวดสู้กับเราบ่
อ่ะ ไปนั่งทางหน้าแล้วนะ ตอนนี้ โอ้ย
ก็บ่คืออาบน้ำไปตะมวน
ไป
อาบน้ำ
โอ้ย อาบน้ำก็สิไปถ่ายเขาเจ้าบัด วู้ อู้ ผู้สาวอาบน้ำ หลังฮ้านหลังเวทีครับพี่น้องครับนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกันน้อ กินข้าวแล้วไป
กินข้าวแล้ว
กินแล้วบ่
กินก๋วยเตี๋ยว
ไปเอาอันนั้นมากินได้ปะ อยู่หน้ารถ กินอยู่บ่
เอาหยัง
ขนม ขนม
หลายอยู่บ่
ก็บ่หลายก็พอได้กิน <laughs> เดี๋ยวสิเอามาให้ดอก จักหน่อย เดี๋ยวเอามาให้ โอเคครับ อ้าว อิหยัง สวัสดีครับ
ครับผม
นอนอยู่นี่ติพ่อ
ครับผม
โอ้ คือได้หม่องนอนสบาย ยุงบ่หามเอาติ
ก็เติบอยู่
บ่มีมุ้งบ่
บ่ เอาแบบเพียวๆ โลด
โอ้ แต่ว่าหม่องนอนดีอยู่ โอเคอยู่ แต่บ่มีมุ้ง
ครับ บ่ได้เตรียมพร้อม ยังบ่ทันฮู้หลัก บ่ทันฮู้หลักอยู่
บ่
เดี๋ยวฮู้หลักก็บ่ยากเรื่องบาดเนี่ย
เออ
ก็เลยบ่ได้เตรียมหยังหลาย
มันเผื่อเด้ บางเทื่อก็ได้พักแรมค้างแรมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ก็
สู้กันไป
ถ้ากอยงกอยอก็บ่พออยู่แน่บ่
บ่
บ่อยู่เลย
มันมึน มึนคัก เดี๋ยวสิจับขวากินอยู่เนี่ย
เอาไว้หลายๆ ไว้หลายๆ ครับ ขวามื้ออื่นเพื่อกัน ครับ ผู้ใดเทิงรถนี่สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอ่ะ
นอนเล่นทั้งรถ
อ๋อนอนเล่นโทรศัพท์มานะครับ โอ้ยนี่แม่คือจังแม่แล้วนี่มีมุ้งนอนอย่างดี เตรียมพร้อมสบายสบาย นะครับ กินข้าวครับ สวัสดีคุณแม่ครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ
ค่ะมากินข้าวลูกมา
ครับผมครับผม แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
มาเด้อ
ข้าวเหนียว เข้ากันอยู่เด้เข้ากันอยู่เด้พระเอก
แม่นแม่นแม่นได้แกงเขียวหวานกับข้าวเหนียว
เมื่อสเอามา
เพราะหนองน้ำแล้วบ่ได้เนาะ
เออ ปลาแต่เสียบ
เสียบอยู่ลูก
โอ้ยใครแต่แม่มีมุ้งมากางนอนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ว่ามีมุ้งดิ
สองอันสามอันคุณน่ะแม่
เออ
ยามลงกัน มาหัวแต่เช้าแม่ก็เอามาอีกอันหนึงเด้
ครับ
กลาง ทั้งข้างกับกลางบ่ได้ดอกยุง
ครับ ครับ แม่โดมสวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่
หน้ามนต์น่ะ
นี่แหละนุ่นนี่แหละ
กินข้าวแล้วใช่ไหม
ได้อันอะไรก็เขาเอิ้นหยังก็
อะไรแม่
เรียกอะไรว่า
อู้ยอย่ากิน
กินไหม
มันหลอกลวง
ต้มผัด
นั่นแหละมันหลอกลวง
ทำไมถึงว่ามันหลอกลวง
เอาก็ข้าวต้มไง
มุกพระเอกอะ
ไม่ใช่หลอกธรรมดานะ
ข้าวต้ม
หลอกยัง
มันต้มแล้วมันผัดนะ
เออ
มุกพระเอก
งงมาก
โอ้ยยังสิงงแม่
ไม่
โอ้ยสวัสดีพระเอกบู มาแต่โอ้ย
ย่านแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะกันนอนก็ยังใส่แนวฮอด
โอ้ยมานอนอยู่นี่ข้าวหนึงละเด้อ
บ่แม่นดอก
เมียนว่าจอดนอนอยู่หั่นข้าวหนึงเลยไปข้างๆอยู่ไสพักแรมอยู่ไสนี่
ทะเลใหม่ๆนอนอยู่ในหาด
ไปนอนอยู่ไสนี่ บ่แม่หมองพักไหม
พูดริมหาด
โอ้ยเช่าห้องเปิดไว้พุ่นโอ้
เราสิค้นหาได้
ค้นหาหยังกับตำนานชนนี่ไหม
บ่รู้จัก
ตำนานชนแหมร้าน
ขึ้นเขามากับบ่พ้อ
สวนอาหาร
จะมาเอาของอีก
สวนอาหารตำนานชน
บ่เคยมาเขาคือว่าตำนานคนอีสาน
ตำนานชน
ติ
ตำนานชนพัทยา
คนอีสานนี่คนละหม่อง
คนละหม่อง ถ้าเพราะว่ามาทุกเทื่อกับ
มื้อนี้ไม่หนาวๆว่ะ
มันบ่หนาวดอกมื้อวานก็ยังซี่ล่ะ
หนาว
ค่าเดียวก็ฮ้อน ค่าเดียวก็ฮ้อน
หนาวซั่นน่ะบ่มันลมอยู่ดี
ก็จังซี่ล่ะมื้อวานก็ได้ ค่าเดียว เข้ารายการถือไฟฮ้อนค่าเดียวก็สิซ้ำนี่ล่ะเขาก็สิมากันดึกๆจักหน่อยแม่นช่วง
เลิกจักโมง
4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มนี่ล่ะ อ๋อ มาเบิ่งทางหน้าเต็นท์ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ตั้งเวทีแล้วตัวนี้ ตั้งเวทีแล้ว สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์วังครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ส่งตามอันนี้แล้ว
สวัสดีครับยายไล่ครับ
รู้จักตำนานชนบ่
ฮู้จักอยู่
นี่เด้เต้นเต้นนั่งแต่งหน้า
บ่มันอยู่ข้างตำนานชน
โอ้ย
ลานพัทยา3สายลานคอนเสิร์ต
คือนอนแนวนั้น
เอาบ่นอนแนว
ตอนนี้อยู่ไส
นอนแนวใดแม่
ว่าแม่นตีเบิดแล้วบ่
เออก็สาย3นั่นมันอยู่
ไอ้อย่างตี
ถามเขา
ขาแหมมันตีออกจากกัน
ถามเขาว่าลานคอนเสิร์ตปลาเกลืออยู่ตรงไหน
เออขากับใครเนี่ยอยู่ขนาด
โอ้มันสั่งขา
ถามพวกวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้
เออโอ้แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว
สาย3อยู่ไหน
แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว
เออข้างๆอยู่ข้างตำนานชนนี่
แต่งหน้าแล้ว
ตำนานชน เออตำนานชนมันเจ๋งเหรอวะ
มันยังเปิด GPS มาได้อยู่
อ๋อตำนานชน
แม่นตำนานชนพัทยามาฮอดปั๊บเลย
พัทยาฮอดเลย
โอ้ยสิไปเอาตำนานชนมันคนละส่วนทางกัน บวกว่าพัทยาสาย3ลานคอนเสิร์ตปลาเกลือคนหู
มันบ่คืนเช็คอิน หมายถึงว่าเช็คอิน
บ่ขึ้นมันบ่
หมายถึงว่าเปิด
คันบ่ขึ้นลานหมูกระทะนี่เลยนี่
เอากระบอกว่าตำนานชนมาฮอดเลย
ตำนานชนมันอยู่พูน
นี่จอดเทเลอร์อยู่นี่แหม่นี่ตำนานชนนี่แหม่นี่ เห็นบ่นี่
แต่งหน้าตัวนอเขาก็ต้องแต่งหน้า
สวัสดีครับมานั่งกี่เด้อครับ
โอ้ FC เพิ่นมาหา
มานั่งกี่เด้อครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่เชิญค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
อ๋อพี่น้องนะครับ มาแล้วยายปวง ก็กำลังจัดสถานที่กันครับ สวัสดีครับไอ้ปวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ปวงค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปนอนทางไหนมา
อยู่ศิลปินค่ะ
ศิลปินผู้ไทย
ศิลปินอีสานครับ
<laughs>
เมีย
คือสิเมื่อย
ไปนอนกับไปนอน
คือบ่ได้นอน
โอ้ยเขาคุ้ม
คุ้มเสือ
อย่ารู้มันเป็นผับนะ
เขาคุ้มให้หยัง
มันเป็นผับก็เลยไม่ได้นอน
เขาคุ้มให้หยัง
คุ้มเดิม
โอ้
มาหอดรถเหรอวะ
ฮอดโอ้ยฮอดแต่หมู่บ้าน จะกลับไปกรุงเทพอีกจะได้กลับมาอีกรอบหนึงฮอดแต่โดนแล้วแม่น
จะได้กลับอีกติบัดนี้
บ่กลับแล้วก็อยู่นี่แหล้วเพราะไปหาหมอแล้วล่ะหมอนัดไปหาหมอ
ไอ้ดีขึ้นไป
มันก็ยังเป็นคือแขนเป็นตะคริวไหมบางเทื่อมันจวดขึ้นมาคือจังเฮาเป็นตะคริวขาไหม เดี๋ยวมันก็สิค่อยดีไปดอกคิดว่าเพราะว่ามันบ่ปวดแล้ว เอาไป
จ้ะจ้ะ
ครับ พักผ่อนครับ สวัสดีทีมงานอินดี้สมัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ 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 ก็เตรียมสถานที่ครับตั้ง มาครบกันเกือบทุกผู้ทุกคนแล้วนะครับ สถานที่ก็เตรียมกันแล้วนะครับ เนี่ย សួស្តី
ครับผม
សួស្តី សួស្តី
បងប្រុសគ្រប់គ្នា
គ្រប់គ្នា
មកពីណា ទៅโรงพยาบาลមក
ទៅ
ទៅโรงพยาบาล ទៅแพทย์មក
ស្រុក ស្រុកកៅ ស្រុកកៅ
อะไร
ไปไหนมา
ไปไหนมา ผมมาจากที่พัก
โอ้
พักใกล้ๆ นี่พี่ 400 เมตรเอง
400 เมตร
400 บาท
400 บาท
สรุปยังไงเนี่ย
อ๋อ เขาคิดเมตรละบาท
เมตรละบาท
โอ้ เมตรละ 100 เมตรละ 100
เมตรละ 100 ต้องเซฟด้วย
ฮะ
ไม่ใช่ ที่พัก ที่พัก
សួស្តី សួស្តី โอ้ จุงกะ จุงกะ โทษ โทษ จุงกะ ผิดคน ผิดคน ผิดคน
จุงกระ พี่เขม
จุงกระ จุงกระ โทษ ผิดคน ผิดคน
โอ้ย พอยามใดก็สิพาแต่ซัวอย่างเดียวเลย
ไปหาหมอมา
ไปหาหมอ ไม่ใช่
ไปเลยหาหมออะไร
សួស្តី
ไปหาหมออะไรมา
หมอ หมอนวด
อี หมอนวด
โอ้ย ทำไมไม่บอกบ้าง ไปหาหมอนวดนั่นน่ะ
ตอนแรกว่าจะนวดเฉยๆ เลย
เออ แล้วจากนวดแล้วเป็นไร
โดนค้อน
<laughs>
เอา
นะครับพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้พี่เขมเพิ่นนะครับ มาแมวล่ามื้อที่สองแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ ใครอยู่ เพิ่นไปนอนข้างหน้าให้คนด่าเล่นครับพี่น้อง
<laughs>
ไปนอนอยู่ข้างหน้าให้คนด่าเล่นนะครับ เมื่อวานนี้เขายังบอกเลยนะครับ ปากมีราคาปานนั้น บอกบ่อยากเว้า
มารถโดยสาร
เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ
อ๋อ ธรรมชาติ ธรรมชาติเหรอ
ธรรมดา
มารถส่วนตัว
เอ้า ก็เพิ่นเป็นคนสั่งเนาะ
เอามันบ่
เอาเลย สบายสบาย เพิ่นเป็นคนสั่ง แล้วผู้ใดเฮ็ดจังได๋ก็ได้
เออ
ข้อยก็เอาเต็นท์มากางนอนโลดอะพี่น้อง เออ นอนมันได้นอน นอนหลับแล้วก็สิ เอ้ย ก็เห็นแล้วเว้าอยู่ ผู้ใดสิกล้าเว้าสวนเนาะ บอสเว้าเนาะ
อ้ายไปพักอยู่ไสนี่
ฮะ
อ้ายไปพักอยู่ไส อยู่ห้องรีสอร์ทหรือว่าจั่งใด
ไปกรุงเทพฯ มาไหม เมื่อคืนเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพฯ ไปหาหมอมาครับ
อ๋อ
ครับ
กรุงเทพฯไปแล้ว
ครับ ไปกับไผ เอกนุย
เอกนุย เอกนุย
เอกนุย เดี๋ยว
เอกนุย
อันนี้ยิ้มเลย พอแต่ว่าเอกนุย
ฉายานี้มา
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้
ฉายานี่เพิ่นดีแฮง
ฉายานี้มา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ សួស្តី แล้วก็
จุงกระ
จุงกระมาเจอกันแล้วนะ <laughs> เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ทีมงานลำเพลิน OFFiCIAL เฮาทุกคนเนี่ยก็แล้วกัน
ช่องคนเลี้ยงช้างนะครับ เน้นๆ นะครับพี่น้อง
เน้น
เน้นๆ ช่องคนเลี้ยงช้าง
กดเน้นไว้
กดซับสไครบ์แบบเน้นๆ ครับ
โอ้ ครับผม เอา ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
จุงกระ ขอบคุณ บ๊ายบาย